สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องไทยอุดรนี่กันครับวันนี้สีพาพี่พ่อน้องมากินตำขนมจีนครับ ยำขนมจีนใส่ไอ้หมูสับแล้วก็ใส่ปลาทูครับ ใส่น้ำปลาแดกแซ่บแซ่บพี่น้องเฮ็ดหัวกันแล้วครับมื้อนี้บ่ได้ถ่ายพี่น้องมั้งนะครับ <laughs> คนถ่ายบ่อยู่ครับ ก่อนสิเบิ่งคลิปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันไลค์กดแชร์ได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆมาครับวันนี้ถือซ้อนดนละจะจวดน้ำกันครับ ขนมจีนเข่งหนึงคิดว่ามันสิได้หน่อยๆโอ้ได้ถาดหนึ่งเลยครับพี่น้อง แซ่บขนาดครับใส่ปลาแดกหอมๆ อืม ขนาดใส่บักพริกบักหลายยังบ่ค่อยเผ็ดอยู่ครับ เทิงพริกผงเทิงพริกสด ยังบ่เผ็ดอีกอยู่ ข้าวปุ่นมันหลายโพด โอ้ย ติดฮอดคาง ใส่ผักชีลาวบ้านเฮานี่ครับ หอมหอมครับเทศกันดีแฮงเลย อืม ยำยำไปใส่ ถือผักชีหอมหอมถือกันดีดีครับ เริ่มเผ็ดนำก้นแล้วพี่น้อง เมื่อกี้บ่เผ็ดมาดิถึกยำถึกซุมบักพริกซอยใส่นำเนี่ย เริ่มบ่ฮ้อนหน้าแล้ว <laughs> เผ็ด อืม โอ้สุดยอดเลยครับเมนูนี้ ยำขนมจีนใส่หมูยอกับใบปลาทู จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกด Subscribe และแชร์ได้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องไทยอุดรนะครับเนาะสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับมื้อนี้ก็ อิ่มเลยครับตรงไหนส้มนี้สิได้ใส่กระปุกไว้ <laughs> เฮ็ดหลายๆกินบ่เบิดสวัสดีครับ